ตัวเราเอง
คือจริงๆก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ของการระบาดของโควิด-19 ตอนนี้นะคะ ก็กระทบทุกภาคส่วนอยู่แล้วเนาะแต่กิ๊กรู้สึกว่ามันกระทบยังไงกิ๊กไม่อยากให้คนไทยต้องกระเทือนนะคะ อย่างไรก็ตามกิ๊กมั่นใจว่าทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องจะเป็นทีมแพทย์พยาบาล ทีมสาธารณสุขทุกคนนะคะทั่วประเทศเราร่วมแรงร่วมใจกันกิ๊กรู้สึกว่าวิกฤตนี้มันทำให้เห็นถึงความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวไทยที่จะมีให้แก่กันและกันนะบางทีเราเปิดดูอย่างเงี้ยคนนี้ให้โรงแรมให้คุณหมอพยาบาลอยู่คนนี้บอกว่าจะทำอาหารให้กับคนที่ตกงานจนกว่าจะแบบสถานการณ์จะผ่านไปคือดูแล้วน้ำตาซึมบางคนเย็บหน้ากากฟรีให้กับแจกให้กับทุกๆคนคือเราดูแล้วรู้สึกว่านี่แหละคือพลังแห่งความรักความสามัคคีที่คนไทยมีให้แก่กันและกันแล้วก็คนไทยไม่เคยทิ้งกันจริงๆนะพูดแล้วก็ยังน้ำตาซึมไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าไม่ว่าเหตุการณ์มันจะเป็นอย่างไรก็ตามกิ๊กมั่นใจว่าเราคนไทยจะจับมือกันแล้วก็ข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะตอนนี้เราต้องมีเขาเรียกว่า social distancing ก็คือว่าการแบบว่าอยู่ห่างกันอย่างนี้เนาะสักประมาณ2เมตรจะปลอดภัยที่สุดแต่ยังไงเราก็ยังคงแสดงความรักความเมตตาเอื้ออาทรต่อกันและกันได้อย่างสม่ำเสมอไม่ว่าเราจะอยู่ห่างกัน ตัวจะห่างกันแต่ใจจะใกล้กันและก็อยากจะเรียนว่าต่อให้เราจะต้องถูกกักตัวอยู่ที่บ้านก็ตามนะคะแต่กิ๊กรู้สึกว่าอันนี้มันคือช่วงเวลาที่ดีมากในชีวิตเนาะ คือจะบอกว่าเป็นช่วงที่เราจะได้อยู่กับตัวเองให้เป็น
อืม
นะคะเราจะได้มีความสุขกับสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นเราจะได้กลับมาตระหนักรู้ถึงสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิตว่าเมื่อเราเกิดมาเราหลีกเลี่ยงความทุกข์ไม่ได้ไม่ว่าทุกข์จากความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากนี่คือสัจธรรมความจริงบางทีเราอาจจะอยู่กับโลกเราหลงโลกไปมากเกินไปเราเลยลืมที่จะมาเห็นความเป็นจริงตรงนี้ต้องขอบคุณวิกฤตโรคระบาดในครั้งนี้ทำให้เราได้มาตระหนักรู้ความจริงตรงนี้นะคะ
อืม
นอกจากจะได้อยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัวแล้วเรายังได้ฝึกทำกับข้าวด้วยคิดอย่างเงี้ย
เออ เออ
ไม่เคยทำอาหารกินตอนนี้ไม่กล้ากินอาหารข้างนอกทำกินเองทุกมื้อกิ๊กก็รู้สึกว่าเราก็ทำเป็นนี่นาไม่ต้องอร่อยมากแต่มันก็อิ่มและมันก็มีความสุขแล้วก็สบายใจอยู่บ้านปกติทำงานแทบจะทุกวันไม่มีเวลาจัดบ้านตอนนี้ก็สามารถจะมาจัดข้าวจัดของให้เป็นระเบียบ
อืม อืม อืม
อะไรที่ไม่จำเป็นในชีวิตก็สามารถที่จะรื้อมันออกมาเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยและพร้อมนำไปบริจาค
อืม
กิ๊กรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากหนังสือที่เราวางเอาไว้อยู่บนชั้นหนังสือมากมายหลายเล่มที่เรา list ไว้ว่าเราจะอ่านจะอ่านจะอ่านแต่พอเรามีเวลางานทำปุ๊บเราจะลืมที่จะมีเวลาอ่านเขาตอนนี้ก็สามารถจะหยิบมาอ่านได้ในหลายๆเล่มค่ะกิ๊กรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาพักผ่อนที่อยากให้คุณผู้ชมรู้สึกว่านี่แหละคือเวลาที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเรา
อืม
PM 2.5 ไม่มากวนเลยเห็นไหมเดี๋ยวนี้
เออใช่
เพราะอะไรเพราะเราไม่ออกจากบ้านกัน
อืม
เราไม่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่แต่ภายนอกเพราะทุกคนอยู่กับบ้านปุ๊บสิ่งแวดล้อมก็ปรับตัวเองแล้วก็ดูสดชื่นสบายขึ้นและที่สำคัญค่ะกิ๊กได้ใช้ช่วงเวลานี้ในการบำเพ็ญภาวนาให้กับตัวเองกิ๊กเปลี่ยนบ้านให้เป็นวัดเปลี่ยนใจให้เป็นพระได้ในทุกวันที่ลืมตาตื่นขึ้นมาคือการกักตัวอยู่ที่บ้านของกิ๊กเนี่ยกิ๊กจะบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากๆในชีวิตของกิ๊กเลยนะคะเรามีความโชคดีค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เราเกิดมาในปัจจุบันชาตินี้เราได้ค้นพบว่าโรคระบาดทำให้เรามีความสุขกับตัวเองได้มากแค่ไหน เพราะฉะนั้นกิ๊กไม่อยากให้คุณผู้ชมจิตตกเศร้าหรือต้องคิดไปก่อนล่วงหน้าว่ามันจะอีกนานไหมเมื่อไหร่มันจะหายไปอย่าคิดอย่างนั้นสิคะ
ครับ
คิดซะว่าช่วงนี้วิกฤตนี้เราได้โอกาสอะไรดีๆจากมันบ้างแล้วก็ดูแลตัวเองสุขภาพของตัวเองให้ดีสุขภาพกายให้ดีสุขภาพใจของเราให้ดีเพื่อที่จะพร้อมเมื่อโรคระบาดผ่านไปเราจะกลับมาใช้ชีวิตแล้วก็สู้กับชีวิตต่อไปอย่างที่พัฒนามากขึ้นกว่าเดิมเพราะเราได้มีโอกาสพักมาอย่างเต็มที่แล้วค่ะ
อืม อย่างที่พี่กิ๊กบอกว่าเปลี่ยนบ้านให้เป็นวัดนี่พี่กิ๊กใช้เวลาเกี่ยวกับธรรมะที่บ้านนี่กี่ชั่วโมงวันวันหนึ่งเนี่ยพี่
ก็ตอนนี้ยังคือตอนนี้นะที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะเนื่องจากว่ายังมีงานอยู่ละครต้องปิดกล้องเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อ๋อ
เราก็ยังต้องออกจากบ้านบ้างแต่วันไหนที่ไม่มีงานคือบอกเลยว่าไม่ไปไหนซื้อของใส่ตู้เย็นไว้แล้วทำกับข้าวกินเองนะคะ
อืม
แต่เดี๋ยวหลังจากนี้ที่จะต้องหยุดยาวนะคะจะต้องหยุดยาวอาจจะต้องมีการ มีกำหนดระยะเวลาการออกจากบ้านกิ๊กตั้งใจไว้ว่าถ้าไม่มีงานไม่มีอะไรจำเป็นเลยจริงๆจะอยู่บ้านอย่างเดียวและกิ๊กจะตั้งใจที่จะปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่เลยค่ะ
อ๋อ อ้าว
คือทุกวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาก็ปฏิบัติทุกวันอยู่แล้วแต่กิ๊กจะเพิ่มชั่วโมงของตัวเองมากขึ้นเพราะเราไม่ได้มีภาระรับผิดชอบภายนอกเพราะฉะนั้นค่ะคำว่าเปลี่ยนบ้านให้เป็นวัดเปลี่ยนใจเป็นพระของกิ๊กคือกิ๊กอยากจะเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะว่ากิ๊กอยากให้คุณผู้ชมรักษาศีลห้านะ
อืม อืม
ปกติอะเวลาเราไปเจอคนข้างนอกเยอะๆมากมายมันทำให้ศีลเราหลุดได้ง่ายศีลร่วงง่ายตอนนี้เราอยู่บ้านเรารักษาศีลห้าได้ทุกวันนะคะเรานอกจากทำรักษาศีลห้าแล้วเราเล่นโซเชียลทุกวันเนี่ย
อืม อืม
เราก็ทำดีคิดดีพูดดีผ่านโซเชียลได้ทุกวัน
อืม
เราอย่าบูลลี่กันเลยเราจะมาด่าว่ากันไม่มีประโยชน์ค่ะเพราะกิ๊กมั่นใจว่าทุกคนที่มาทำงานให้บ้านเมืองก็อยากให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้เพราะฉะนั้นเราให้กำลังใจกันดีกว่าไหม
โอเค
เปลี่ยนจากคำด่าเป็นคำให้กำลังใจกันและสุดท้ายก็คือมีโอกาสก็เจริญภาวนาตอนนี้กิ๊กก็ทำคลิปค่ะ
อืม
ทำคลิปสอนเพื่อนๆนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่ที่บ้านตอนนี้อัดบทเรียนที่2ไปเสร็จละแล้วเดี๋ยวจะโพสต์เร็วๆนี้เพราะกิ๊กรู้สึกว่าเราต้องใช้เวลานี้ให้มีประโยชน์คุ้มค่าที่สุดและครูบาอาจารย์ก็บอกมานะคะว่า
อืม อ๋อ อ๋อ อืม อืม
โรคนี้จะเป็นกับคนที่ไม่รักษาศีลห้าจะเป็นกับคนที่กินเที่ยวและดื่ม
อืม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมอยากจะห่างไกลจากไวรัสนี้นะคะเรามารักษาศีลห้ากันแม้พลังบุญจะเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้แต่มันมีอยู่จริง
อืม อืม
กิ๊กมั่นใจอย่างนั้นนะคะเพราะว่าชีวิตกิ๊กผ่านเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของบุญช่วยมาหลายครั้งแล้วแล้วกิ๊กมั่นใจว่าบุญมีจริงเพียงแต่ว่าแม้เราจับต้องไม่ได้แต่เขาจะคอยช่วยเราเสมอเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเป็นไวรัสนะคะเราก็ทำตัวเองคือเรากักกันตัวเองนะคะเราอยู่บ้านเพื่อชาติของเราเรารักษาศีลห้าทุกวันเรางดการกินเที่ยวดื่มแม้การดื่มแอลกอฮอล์อยู่ที่บ้านมันก็ทำให้
อืม
immune system เราลดต่ำลงการสูบบุหรี่ก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันร่างกายลดต่ำลงเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากห่างไกลโรคนี้นะคะ
อืม อืม
เรารักษาศีลห้างดกินงดเที่ยวงดดื่มเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของตัวเราเองคนที่เรารักและประเทศชาติและโลกใบนี้ของเรากันนะคะ
อืม